ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านที่การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ วันนี้ก็ทำการฉีดรับรวงนะครับผมข้าวก็ หลังจากที่ออกรวงไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็บางส่วนที่ออกก่อนก็จะเริ่มก้มนะฮะเริ่ม โค้งงวยเนาะส่วนตัวไหนที่ กำลังออกก็จะ มันจะมี สลัดเกสรอยู่บ้างนะครับผมนี่บางตัวบางพื้นที่ก็จะมีหนอนครับนี่เห็นหนอนนะครับ รวงขาวๆส่วนใหญ่ก็อย่างนี้ครับผมพันนี้ แปดเก้าหกหนึ่งนะฮะอันนี้คือริมขอบนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะดีหน่อย นะ นี่โดนมารอแล้วครับผม ก็จะขึ้นบินนะนี่รอลมให้มัน กว่านี้นิดนึงนะฮะพอดีลม ทำท่าว่าจะ เอื่อยๆนะเราก็พยายามที่จะหลบเลี่ยงนะฮะถ้าลมแรงบางทีมันก็ฉีด สารต่างๆก็จะปลิวไปนะครับผมมีเม็ดด่างเม็ดลายบ้างนะครับผมไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตอนออกก็เจอฝนอยู่บ้างนะครับผมแต่ก็เป็นส่วนน้อยครับเป็นส่วนน้อยมากๆข้าวค่อนข้างสูงต้นสูงใหญ่เลย นะครับตอนนี้ เรื่องราคาอย่างเดียวครับว่าจะไหวกันไม่ไหวนะครับผม คือไอ้เรื่องไปต่อมันต้องไปอยู่แล้วแต่ว่า มันจะไปในรูปแบบไหนนะมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็ รับรวงครับรอบสุดท้ายนะฮะตอนนี้หกสิบสี่วันนะครับหกสิบสี่วันอายุวันนี้นะฮะ ปกตินี่ ตรงนั้นก็หนอน หนอนจะเจอห่างๆนะครับผมนานๆจะเจอรวงหนึ่งนะครับผมก็ถือว่า ใช้ได้นะครับนี่ ท่านใดที่ทำตามผมอยู่เนาะก็สามารถเอามาแชร์กันได้นะครับผมว่าประสบการณ์การทำไร่ทำนาเป็นไงบ้างเนาะ ก็เพราะว่าข้าวเครียดก็เจอนะครับผมหนอนก็เจอนะครับผมหนอน นะ นี่ภาวะข้าวเครียดก็คือปลายรวงขาวแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เกิดจากตอนที่ออกรวงเนาะมีฝนมีฟ้ามีอากาศนะฮะที่ร้อนจัดนะฮะก็จะมีบ้างนะครับผมไม่เห็นปรับปลายหนอนก็มีบ้าง นี่นะฮะ ไม่สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็สามารถที่จะ ดูสวยนะครับผมพื้นที่โดยรวมนะตอนนี้เสมอแล้วนะครับผมท่านใดที่มองว่าเป็นร่องสวนไม่มีความสม่ำเสมอนะครับตอนนี้ข้าวเริ่มสม่ำเสมอแล้วนะครับผมในส่วนที่ออกช้ากว่านิดหน่อยฮะผมเหลื่อมกันนิดนึงนะฮะไอตัวที่อย่างเงี้ยโค้งงวยเงี้ยก็จะสุกก่อนอยู่แล้วนะครับผมส่วนตัวไหนที่กำลังชี้ประมาณนี้ทิ้งเกสรอยู่ก็จะสุกตามแต่ว่าไม่เกินสามวันตามทันกันแน่นอนนะครับ นี่ฮะก็เอาใจช่วยทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมมาวัดกันที่ผลผลิตเนาะส่วน ราคาก็ไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้ นะฮะหนักก็ต้องทำนะครับผมแต่ว่า เราจะสู้ไหวกันถึงตอนไหนฤดูนี้ยังพอน่าจะพอถูไถไปได้แต่ฤดูหน้าถ้ายัง ราคายังไม่ไปไม่มาอีกผมว่าก็น่าจะแย่เหมือนกัน โอเคครับผมพาชมวันนี้ครับท่านใดที่มีคำถามสงสัยตรงไหนมาแชร์กันได้ครับผมสำหรับแปลงไร่แปลงนาวันนี้ผมก็เอามาให้ชมกันครับผมสำหรับบรรยากาศการทำไร่ทำนานะฮะวันนี้ได้ฉีดรับรวงกันครับ ก็จะมีในส่วนของตัว มูเล่นะครับผมนอนก็จะเป็นโนวาลูรันบวกอิมาเมกตินฮะอันนี้เพื่อที่จะทั้งคุมไข่ทั้งค่าตัวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ฮอร์โมนปุ๋ยผมก็จะใช้แค่ปุ๋ยเกรดสิบสามศูนย์สี่สิบหกนะครับผม ไปประมาณนี้นะครับผมท่านใดมีคำถามต้องใช้เพิ่มเติมก็ค่อยถามกันเข้ามาแล้วกันอ่าส่วนของเพี้ยก็ใส่ไปด้วยนะครับผมก็ไดโนทิฟูแลน เนาะป้องกันเผื่อมีแมลงปากดูดนะครับผมเสริมกันเข้าไป โอเคครับผมวันนี้ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ